สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำเช่นเคยครับทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลน่าเชียร์และลุ้น1คู่สำหรับวันนี้ครับ1คู่ครับตัวเดียวโดดๆครับวันนี้ค่ำคืนนี้ค่ำคืนของวันพุธนะครับก็ต้องบอกว่าวันพุธที่ 23 ตุลาคมครับสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาก็หวานฉ่ำสดชื่น แล้วก็ฝากไว้ด้วยครับพี่พินเพื่อนครับบ้านสีเขียวของโค้ชปืนแอตแตงหนุ่มพวกเราทีมงานสามพลังหนุ่มครับเข้าอยู่ตรงทางเข้าอยู่ตรงด้านบนนี้ที่เห็นนะครับรหัส 78 ตัวที่เห็นเข้าฟรี0 บาทไม่ต้องสมัครเว็บไซต์ในนั้นเดี๋ยวรอจัดให้แบบสวยจัดมีครบทุกรูปแบบครับมีให้เชียร์ครบแน่นอนครับและที่สำคัญครับ 85-90% นั้นฟุตบอลมันแตกครับบอลมันแตกเอาละครับ1คู่วันนี้ครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วเป็นนักฟุตบอลถ้วยครับก็ของหลีกหนีไม่พ้นเช่นเดิมสำหรับผมโค้ชปืนชิเบ้า พาไปดูในรอบ 5 ทุ่ม 45 นาทีครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับในนัดที่3ครับในคู่การเปิดบ้านของหญิงชราอาตาลันตาเปิดบ้านรับการมาเยือนทางด้านของเชลติก อาตาลันตาครับถือว่าผลงานนั้นค่อนข้าง ดูดีนะในรายการนี้นะครับอยู่อันดับ 6 ของกันโซ่ครับผลงานเกมล่าสุดก็คือบุกไปชนะทางด้านของซักเตอร์โดเนตได้3-0เลยทีเดียวแล้วก่อนหน้านั้นนะครับ เปิดบ้านเสมอกับไอ้พุยาอาร์เซนอลที่0-0ก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวแหละนะครับยันเสมออาร์เซนอลได้ตัวผู้เล่นหลักๆในวันนี้มีใครดันบ้างครับดาวิเจซัปปาคอสตานะครับลานะครับลาซาซามาซิตนะครับ อาเดโมราลุกแมนและทางด้านของชาเดเคเตเลเร่นะครับนี่คือตัวความหวังต่างๆล่าตาข่ายนะครับส่วนทางฝั่งของเซลติกครับผลงานเกมล่าสุดโอ้โหต้องบอกว่าในรายการนี้ครับบุกไปแพ้ดอร์ทมุนด์ไปที่1-7โอ้โหโดนไปค่อนข้างเละถล่มเลยทีเดียวครับและก่อนหน้านั้นครับเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของสโลวันบาติดาดาว่าไปได้ครับ5-1นะครับก็ถือว่าผลงานชนะ1แพ้ไป1เหมือนกันนะครับก็มี3แต้มแหละนะครับทางฝั่งของหลักๆมีใครกันบ้างครับนิโคลัส คุกครับเรโอฮาตาเตะนะครับเลียงโงฟูรูฮาชิและทางด้านของไดเซนมาเอตะนะครับศูนย์หน้าตัวเก่งนะครับหลักๆแล้วก็คือใช้กองหน้า3แนวรุกเป็นแนวญี่ปุ่นไปเป็นของนักเตะของญี่ปุ่นทั้งหมดเลยนะทางด้านของเซลติกเนี่ยนะครับเป็นชาวญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะนะนักเตะคู่นี้ไม่เคยพบเจอกันมาก่อนนะก่อนเกมเนี่ยแน่นอนครับเจ้าบ้านเจ้าถิ่นดูดีกว่าครับชื่อชั้นฟอร์มทีมทางด้านของอาตาลันต้าหญิงชราดูดีกว่าที่ต้องให้ชนะถึง2ประตูครับลูกเดียวไม่เพียงพอ แม่ยังคงหวังว่าครับลักษณะแบบนี้นะครับทางด้านอาตาลันต้าเองนั้นก็ถือว่าแข็งแกร่งในบ้านเลยทีเดียวนะครับช่วงหลังๆมาเนี่ยเล่นในบ้านค่อนข้างดีถึงแม้ว่าเซลติกจะอยู่อันดับหนึ่งในลีกสกอตก็ตามทีครับยังมองว่าครับระดับชั้นมาตรฐานฟุตบอลนั้นยังคงเป็นรองอาตาลันต้าเยอะครับขอมองไปทางฝั่งของอาตาลันต้ารุดเม็ดแรกมาแน่ค่ำคืนนี้ขอแค่เม็ด2ครับจะเปิดบ้านทุบเอาชนะเซลติกไปได้ไม่ต่ำกว่า2ประตูครับก่อนจากการวันนี้ครับขอโชคดีมีความสุขครับบ๊ายบายสวัสดีครับ